Hi นะคะทุกคนอยู่กับชาในช่อง Pepper Chacha นะคะ วันนี้ร่าเริงเป็นพิเศษเพราะว่าเรามีความตื่นเต้นมากๆนะคะ แล้วเราก็จะมีข่าวใหญ่มากมาบอก จะมาบอกว่าชาชากำลังจะมีหนูแฮมสเตอร์นะคะทุกคน คืออยู่ดีๆชาชาก็ไปเจอคลิปใน YouTube คลิปใน TikTok กับการแต่งกรง จัดกรงคือชาเป็นคนชอบ organize ชอบจัดจัดโต๊ะอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้รีวิวให้นะคะ มีคนขอมาเยอะมาก นั่นแหละชอบจัดใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นคลิปเขาต้องเอานู่นนี่ใส่เข้าไปมีที่แต่งนู่นนี่นะคะ คืออยากทำมากรู้สึกแบบ มันน่าจะมีความสุขมากตอนแรกก็รู้สึกว่าจะไม่เอาหนูแฮมสเตอร์จะเอาแค่กรงมาจัดเล่น ดูไปเรื่อยๆ ชาไปสะดุดเพราะว่ามันมีหนูพันธุ์ที่ใหญ่หน่อยนะคะ ที่ใหญ่กว่าพวกแคระที่ชาเคยเลี้ยงอ่ะมันคือพันธุ์ที่ชื่อว่า Syrian Hamster นะคะ หรือว่าที่เมืองไทยเรียกว่า Giant นะคะ คือมันจะเป็นหนูแฮมสเตอร์ที่ใหญ่ทุกคนใหญ่กว่าปกตินะคะ ซึ่งอยากได้ดูไปเรื่อยๆ กว่าจะเจอแบบตัวที่ถูกชะตานะคะ ก็นานอยู่เหมือนกันแล้วก็ในที่สุดก็โอนเงินนะคะ ไปจองค่าตัวน้องทุกคนไม่สูงเลยตกใจมากพันธุ์ Giant ที่ชาจะเลี้ยงเนี่ยก็คือตั้งแต่ หนึ่งพัน บาท up นะคะ ซึ่งน้องของชาเนี่ยราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะชาชาก็โอนไปจองมา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ชาก็ถามตัวเองนะว่าชาชาสามารถเลี้ยงเขาได้ไหมให้ชีวิตเขาดีได้ไหมนะคะ ซึ่งตอนนี้ชาชามีสัตว์ที่บ้าน เก้า ตัวนะคะ น้องแฮมสเตอร์จะเป็นตัวที่ สิบ นะคะ ซึ่งชาชาก็มีที่ให้เขาอยู่เอออยากจะให้อยู่ข้างบนไวร้ายนะคะ คือยังมี space ให้เขาอะก็รู้สึกว่าชาเนี่ยสามารถให้ชีวิตที่ดีกับเขาได้นะคะ ก็เลยตัดสินใจรับเลี้ยงหนึ่งตัวนะคะ แล้วเขาก็จะชื่อว่าอนาคินค่ะทุกคนอนาคินสกายวอล์กเกอร์ <laughs> คือเป็นชื่อใน Star Wars นะคะ ซึ่งเป็นเด็กที่โตมาแล้วแบบกลายเป็นดาร์ธเวเดอร์นะคะ นั่นแหละจริงๆก็ชื่ออนาคินนะคะ อาจจะเหลือแค่คินคิน เพราะว่าอนาคินสกายวอล์กเกอร์ก็คือยาวเกินไปนะคะ โอเคทุกคนก็ได้สารภาพไปแล้วนะคะ ว่าเรากำลังจะมีสมาชิกใหม่อีกหนึ่งตัวนะคะน้องอนาคินเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ปิ้งน้องน่ารักไหม คือจริงๆอ่ะชาชาเห็นคนเลี้ยงแฮมสเตอร์สีส้มเยอะมาก สีขาวอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นสีนี้ แล้วก็นี่เขามีแว่นด้วยตาเขาจะขาวๆนิดนึงนะคะชาชาก็เลยเห็นปุ๊บแล้วแบบโอเคเลย แล้วเขาเป็นผู้ชายนะคะ เหตุผลที่ชาชาเลือกผู้ชายเพราะว่าชาได้สอบถามมาแฮมสเตอร์ผู้หญิงเนี่ยเวลาเขา heat เขาจะปล่อยกลิ่นแฮมสเตอร์ผู้ชายเขาจะไม่มีตรงนั้น เราก็ต้องดูอีกทีนึงว่าเขาเนี่ยจะฉี่มั่วซั่วหรือเปล่านะคะ ซึ่งขอให้เขาไม่ฉี่มั่วซั่วนะเพราะเราจัดห้องน้ำไว้ให้เขานะคะ มีอะไรต้องเรียนรู้เยอะมากนะคะ ชาก็หมกมุ่นมากๆกับการ search การดู YouTube ทุกอย่าง แล้วก็มีร้านหนึ่งเนี่ยที่ชาคุยมาแบบนานมากๆนะคะ คือรบกวนเขาแทบทุกวันเลยอะว่าแบบอันนี้ทำยังไงอันนู้นทำยังไง คือเราก็อยากได้ข้อมูลที่แบบครบถ้วนที่สุดอะเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้ชื่อว่า Pets Tenet นะคะเขาก็ทำกรงนะคะ มีที่รองกรงแล้วก็มีของนำเข้าจากแบรนด์ต่างๆของแฮมสเตอร์นะคะ คือเยอะมากๆนะคะ แล้วเขาก็ส่งมาเป็นของขวัญรับขวัญอนาคินนะคะ ซึ่งเดี๋ยวชาจะรีวิวให้ดูทุกอย่างที่ส่งมาเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเผื่อใครที่สนใจเลี้ยงแฮมสเตอร์เนี่ยจะได้ดูว่าเอ้ยมีแฮมสเตอร์หนึ่งตัวเราต้องเตรียมอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะรับเขามานะคะ คือทุกอย่างตอนนี้อยู่กับชาชาแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปรับอนาคินตอนเย็นวันนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวชาจะให้ดูทั้งหมดในคลิปเลยนะคะ รีวิวของจัดกรงแล้วก็เอาน้องเข้าบ้านนะคะ ก็ตื่นเต้น มากๆนะคะ บ้านหรือกรงของน้องนะคะ เป็นอะคริลิกทุกคนคือชาติที่แล้วอะเรารู้สึกว่าเราต้องเลี้ยงแฮมสเตอร์ในกรงสีสีที่แบบมีขายทั่วไปมีท่อมีปล่องอะไรมากมายใช่ไหมจริง ๆ แล้วอะเราควรจะมีพื้นที่ให้แฮมสเตอร์และแฮมสเตอร์เลี้ยงได้หนึ่งกรงต่อหนึ่งตัวนะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่สัตว์สังคมเขาไม่เหงาคือเนชา search มาแล้วนะเพราะว่าชาชารู้สึกว่าถ้าเขาอยู่คนเดียวเขาจะเหงาไหมแต่เขาบอกไม่เหงาอยู่คนเดียวคือปลอดภัยที่สุดเพราะถ้าเขาโตเขาสามารถกัดกันแล้วก็เป็นอันตรายได้นะคะ บ้านของอนาคินนะคะ มาจาก Exotic Technician นะคะเขาเป็นเพจที่ทำกรงสัตว์เลี้ยงนะคะ ทุกคนทำได้ทุกสัตว์เลย คือชาเนี่ยออกแบบเองเลยนะ แล้วพี่เขาก็จะขึ้นแบบให้ดูคือใส่ใจรายละเอียดมากให้เราเห็นก่อนว่ากรงเราหรือบ้านของเด็กๆเราเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนชาก็สั่งเป็นกรงของหนูแฮมสเตอร์ก็คืออนาคินนั่นเองนะคะขนาดยาว แปดสิบ เซนนะคะ แล้วก็สูง สามสิบ ลึก สามสิบ นะคะ คือชาชาเนี่ยมีที่ที่จะวางเขาอ่ะคือมันเป็นแผ่นไม้ที่ แปดสิบคูณสามสิบ พอดีก็เลยต้องเอาเป็นไซส์นี้นะคะ ไม่งั้นจะไม่รู้จะวางเขาที่ไหนนะคะ แล้วก็ชาชาเนี่ยได้สั่งกรงชินชิล่าด้วยทุกคนคือราคาแบบโอเคมากเลยหลักพันนะคะผมไม่ถึงหมื่นเลยนะ คือตกใจมากตอนแรกนึกว่าจะเป็นหมื่นเพราะว่าเรา custom เองหมดเลย แล้วก็มาถึงคือวัสดุดีมากเนียบมากๆ คลิปนี้นะคะ พูดมาเยอะมากนะคะหวังว่ายังไม่เบื่อกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกรงก่อนแล้วกันนะคะ โอเคนะคะทุกคนและนี่ก็คือกรงของอนาคินนะคะ คือมันดูใหญ่มากเลยยังไม่ได้ไปลองวางตรงชั้นเลยนะมันดูใหญ่กว่าชั้นเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เนี่ยจะเป็นอะคริลิกทั้งอันเลยนะคะ ที่มันเป็นสีน้ำตาลเพราะเดี๋ยวเราจะต้องแกะนะคะ เห็นไหมตรงนี้ก็จะมีที่ล็อกนะทุกคนก็สามารถเปิดประตูได้เลยนะคะ ว้าวมีของข้างในด้วย ตื่นเต้นมาก อันนี้ก็คือจักรนะคะทุกคน อันนี้เป็นจักรขนาดน่าจะ ยี่สิบเจ็ด เซนนะคะ ใจแอนวิ่งได้นะคะ แล้วก็มันจะเป็นอะคริลิกต่อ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 เป็นชิ้นเลยนะทุกคน ถ้าจะหมุนให้ดูนะ ไม่มีเสียงเลยทุกคน คือดีมากเพราะเวลาเขาวิ่งเราจะได้ไม่รู้สึกว่ามีแกกอยู่ข้างๆนะคะ เดี๋ยวเราต้องดึงอันนี้อันนี้ออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้คือชั้นนะคะ แล้วก็มีรูให้น้องเข้าไปได้ด้วยนะทุกคนดูสิ แล้วก็วางอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างในอาจจะเป็นรองกงหรือ something ซึ่งเราก็ภาวนาให้หนูของเราหรืออนาคินเนี่ยมีความฉลาดปราดเปรียว ไม่อึไม่ฉี่เละเทะนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาคอยแบบเช็ดอะไรเงี้ย แล้วก็ชาชาถามว่าเราต้องทำความสะอาดบ่อยแค่ไหนกับกรงหนูแฮมสเตอร์นะคะ จริงๆแล้วคนเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์เขาจะ spot clean นะคะ ก็คือ clean เป็นจุดที่เลอะที่มีฉี่มีอึก็คือจะดึงออกมาเป็นกระจุกกระจุก แล้วก็เอาอันใหม่ไปใส่ทับอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็สักหนึ่งเดือนก็สามารถ clean ทั้งหมดได้แล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างอะไรแบบนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความสะอาดของหนูเราด้วยนะว่าเขาทำกลิ่นเหม็นไปฉี่มั่วซั่วอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะเขาบอกว่าบางตัวก็ฉี่บนจักรนะคะ เวลาปั่นจักรก็คือแบบเหมือนแบบฝนตกเป็นฉี่ตัวเองเนี่ยก็คือเอออย่าเป็นอย่างนั้นเลยนะอนาคิน โอเคค่ะทุกคนแล้วก็มีของแฮมสเตอร์อีกเยอะมากนะที่ชาสั่งมาเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ชาแกะกันเลยนะคะ นี่นะคะ คืออะไรบางทีก็ลืม อันแรกนะคะทุกคนก็จะเป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะ เราต้องเอานี้เนี่ยไปต้มให้มันนุ่มก่อนนะคะ แล้วก็ให้แฮมสเตอร์เนี่ยกินได้เลยค่ะ อันต่อไปก็เป็นขนมของมารุคังนะคะนี่เป็นของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งอันนี้ชาชาให้ลิงอาชากินด้วยนะเขาชอบมากๆนะคะ มันเป็นบิสกิตรสสตรอเบอรี่อาชาเนี่ยเคยชิมแล้วอร่อยมากทุกคนชาคิดว่าอนาคินเนี่ยน่าจะชอบนะคะและนี้เนี่ยชาก็จะเอามาแบ่งให้ลิงของอาชาด้วยนะคะ อันต่อไปนะคะเป็นสะพานไม้ทุกคนแต่ว่าชาชาคิดว่าชาจะเอาไว้กั้นโซนกรงนะคะไม่ได้ทำเป็นสะพานไม้ให้เขานะคะเพราะว่าการใส่รองกรงของหนูแฮมสเตอร์เนี่ยมันช่างซับซ้อนนะคะเราจะต้องเออพยายามแบ่งโซนนะอันนี้มันก็จะสามารถดัดได้ด้วยนะคะทุกคนมันก็จะอยู่ทรงตามที่เราดัดเลยนะคะแบบนี้อันนี้ก็คือขนมนะคะชีสสอดไส้สตรอเบอรี่นะคะซึ่งจริงๆแล้วสัตว์ทุกตัวทุกคนไม่ต้องกินขนมหรอกมันไม่ได้จำเป็นในชีวิตแต่ว่าเป็นการ treat เขาหรือว่าให้รางวัลเขาสร้างสีสันในชีวิตไม่ให้เขาเบื่อชีวิตมากเกินไปนะคะเพราะว่าคนเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินขนมนะคะแต่ว่าเรายังอยากกินขนมเลยนะคะก็จะต้องให้แบบพอเหมาะนะคะซึ่งเดี๋ยวขนมพวกนี้ชาชาก็จะเอามาใส่กระปุกแยกต่างหากนะคะเพราะว่าเก็บเป็นถุงแบบนี้เดี๋ยวมันจะชื้นแล้วก็มดก็จะมาได้ค่ะอันต่อไปก็คือผงซุปนะคะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นซุปข้าวโพดนะที่ชาชาสั่งมานะคะก็ใช้คู่กับอันนี้เลยนะคะก็เป็นเหมือนสปาเกตตี้ในซุปข้าวโพดนะคะอันต่อไปทุกคนขาวจนมองไม่เห็นนะคะอันนี้คือท่อค่ะคือหนูแฮมสเตอร์เข้าไปอยู่ในท่อแบบเป็นของเล่นของเขาอะไรแบบนี้แต่ว่าชาชาไม่ได้ติดท่อที่กรงนะคะเพราะว่าพี่ที่ทำกรงไอชาบอกว่าจะทำความสะอาดยากถ้าท่อมันแบบยึดติดเลยนะคะแล้วก็น้องเนี่ยอาจจะไปอยู่ในนั้นตลอดแล้วอาจจะเป็นแหล่งสะสมแบคทีเรียก็ได้นะคะชาก็เลยเลือกที่จะเอาท่อเนี่ยมาวางไว้ในกรงให้เขาเล่นในกรงแล้วเราก็สามารถหยิบออกไปทำความสะอาดได้ง่ายๆนะคะเดี๋ยวชาจะแกะให้ดูนะคะว่าเอ่อมีกี่ชิ้นนะคะอันนี้น่าจะประมาณหนึ่งร้อยบาทนะทุกคนนะชาก็จำราคาทั้งหมดไม่ได้นะคะ นี่นะคะทุกคน อุ้ยมันดูเล็กอะของอาชาเป็นพันซีเรียนอะตัวใหญ่ไม่แน่ใจเข้าได้ไหมนะคะ เราก็สามารถต่อแล้วก็วางไว้ในกรงเขาได้เลยนะคะ มีแบบหลายชิ้นมากๆทุกคน ของอย่างสุดท้ายคืออะไรจำไม่ได้ อ๋อ เป็นโดมห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะแหวกออกมาเลยนะนี่ทุกคนมันเป็นโดมแก้วนะคะ เป็นเหมือนห้องน้ำอะไรแบบนี้ ในที่สุดก็มีคอนเทนต์แฮมสเตอร์แล้วนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนหูสวยมากๆเลยอ่ะ มันใสกิ้งเลยนะ แล้วมันก็เป็นเหมือนลูกบอลนะคะ แล้วก็เวลาวางอ่ะ นี่นะคะ คือด้านนี้มันก็จะต่ำกว่าน้องก็สามารถกระโดดเข้าไปได้นะคะ อันนี้ชาคิดว่าชาจะใส่ทรายอาบน้ำนะคะ กล่องต่อไปนะคะทุกคน อันนี้ก็ใหญ่ประมาณนึงเลยนะคะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นบ้านของน้องนะคะ คือชาจะบอกว่าชาหาบ้าน custom แบบยากมากๆเลยทุกคน ชาเลยแบบมีไอเดียอยากจะทำแบบ custom นะคะ แล้วก็สามารถสั่งเป็นลายเป็นชื่อน้องได้เลยนะ เพราะว่าในเมืองไทยแบบชาชาหามาแบบหลายวันมากๆนะคะ ก็ไม่เจออันนี้ชาเลยสั่งเป็นแบบเรียบๆมานะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ตั้งใจจะให้ใช้แบบเรียบๆ นี่นะคะทุกคนก็คือบ้านน้องนะคะ จริงๆแล้วร้านเขาอะขายของของปลานะคะ เอาไว้ตกแต่งตู้ปลาอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าชาเห็นว่าน้องน่าจะใช้ได้นะคะ ชาก็เลยสั่งมาลองดูนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเซรามิกนะทุกคน อันนี้คือข้างหลังนะคะ ก็คือเรียบเลยชาสามารถวางแบบพิงกำแพงอะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็นี่คือข้างหน้า อุ้ยน่ารักมากทุกคน ดูมินิมอลมากเลยทุกคนชาชอบมากเลยนะคะ ก็คือเราสามารถวางแบบนี้ได้เลย แล้วก็ข้างล่างเนี่ยคือโปร่งเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็คือเป็นรูใหญ่ๆตรงนี้เลยนะ สามารถวางทับตัวปูกรงรองกรงอันนั้นอะ <laughs> แล้วก็อันนี้ปุ๊บนะเขาเข้าไปนะคะ ข้างในก็จะนิ่มเลยนะคะ มีต่ออีกนิดนึงนะคะ คือชาเป็นคนชอบกล่องมาก ถ้าใครได้ดูการจัดห้องของชาลิ้นชักและกล่องเยอะมาก ชาก็เลยแวะไปไดโซะนะคะ แล้วก็ไปซื้อพวกกระปุกพวกกล่องพวกนี้มาจะมาใส่ขนมเขาเพื่อความสะดวกนะคะ มีหลากหลายไซส์หลากหลายแบบมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขนมมาใส่กันเลยแล้วกันนะ กระดาษอันนี้นะคะทุกคนเป็นกระดาษ anti bacteria นะคะจริงๆมันไว้เช็ดตัวเอ่อสัตว์ต่างๆของอาชานะคะชาก็จะเอามาใช้เวลาชาเช็ดเพราะว่ามันก็จะช่วยฆ่าแบคทีเรียแล้วก็ทำความสะอาดได้ด้วยนะคะก็เทลงไปได้เลย สีน่ารักมากทุกคนพออยู่ในกระปุกนี้แล้วดูแบบยิ่งใหญ่มากนะคะเดี๋ยวเราจะลองเอาออกมานะว่าเขาจะยอมออกมาไหมนะคะในรู เอออกมาได้ด้วยนะคะพอดีเลยทุกคนดูดิผงซุปนะคะชาชาก็จะใส่อันนี้นะคะคือชาเนี่ยมีแล้วนะคะมันแบบใช้ดีมากเพราะมันสามารถหมุนต่อกันได้ทุกคนเห็นปะตื่นเต้นมากทุกคนจะได้เจอแอนาคินแล้วนะคะคลิปนี้ก็คือเดี๋ยวจะจัดกรงให้ดูด้วยแล้วก็ยาวไปจนเจอแอนาคินเลยนะคะ เราก็บิดได้เลยนะคะแล้วก็สมมติถ้าเราอยากต่อเราก็แค่ฟลุปแบบนี้ได้เลยนะคะมันก็จะเป็นชิ้นนะคะไม่ร่วงหล่นเลยคือจริงๆอันนี้เขาก็มีซิปล็อกให้นะคะแต่ว่าชาชาเป็นคนที่รู้สึกว่าซิปล็อกกับบางทีเราไม่รู้ตัวแล้วเราปิดไม่สนิทอะแล้วมันก็อาจจะพังได้นะคะขนมข้างใน ออกมาได้นะคะพอดีเลยส่วนอันเนี้ยชาซื้อมาให้ไวไลน์นะคะปกติตอนนี้ชาชาตักเอาใช้ช้อนนะแต่ชาคิดว่าถ้าเปิดแล้วเทแบบกึกกึกกึกแบบนี้มันน่าจะสะดวกกว่านะคะเนี่ยจะไปใส่อาหารไวไลน์ส่วนอันนี้นะคะชาตั้งใจมาใส่อาหารของอนาคินนะคะซึ่งมันก็จะสามารถถือแบบนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็คิดว่าต้องใช้ช้อนตักนะคะหรือไม่ก็อาจจะแบบกึกกึกกึกได้นะแต่มันก็ใหญ่พอสมควรเนาะเราก็จะมาใส่ตัวนี้นะคะเพิ่งเคยเห็นแบบถุงอาหารที่แบบดูแบบดุดันขนาดนี้นะคะไม่ค่อยเห็นสีดำส่วนมากจะเป็นสีสดใสชวนให้แบบน่าทานนะคะถ้าฉีกยากขนาดเนี้ยข้างในมีอีกชั้นทุกคนอู้ดีมากๆเลยนะคะแบบไม่ชื้นแน่ๆเลยอะดูดิอู้แล้วเขาก็มีถุงแบบนี้ให้ใส่ด้วยนะคะเผื่อเราอยากจะแบ่งแล้วก็เก็บไว้นะมันมีซิปล็อกพอเราแกะมันจะเริ่มคลายตัวนะเพราะอันนี้น่าจะแบบดูดสุญญากาศมานะคะก็คือเอาอากาศออกนั่นเอง เห็นไหมได้ยินเสียงฟรูเลยนะเข้าไปก่อนเช เห็นไหม สลายตัวกันใหญ่โอ้โหกล่องนี้แบบพอดีมาก มีหนอนมีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะนี่เหมือนที่บูบูกินเลยอ่ะหนอนเพราะว่าสัตว์พวกนี้เขาต้องการโปรตีนนะคะอันนี้คืออีกกล่องหนึ่งนะเดี๋ยวจะใส่อาหารอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นซิปล็อกเหมือนกันนะคะ คว่ำเหมือนเดิมฮึบ อุ้ยอันนี้เขาให้ช้อนมาด้วยดีใจนะคะยังไม่มีช้อนตักอาหารเลยนี่เลยนะคะแสดงว่าหนึ่งช้อนนี้ก็น่าจะโอเคนะทุกคนเราลองมาตักนี่พร้อมให้อาหารอนาคินแล้วนะคะน่ารักมากเดี๋ยวจะเก็บไว้ตรงนี้นะคะเหมือนกันมากนะคะแต่ว่าไม่เหมือนกันเพราะอันนี้จะเป็นซีฟู้ดด้วยเห็นปะทุกคนจะมีเต้าหู้ใช้เต้าหู้ปะเนี่ยแล้วก็มีแบบดูดิกุ้งด้วยนะคะทุกคนกุ้งจิ๋วนะคะคือส่วนผสมจะไม่เหมือนกันนะคะอย่างที่บอกและนี่นะคะก็คือขนมหรือว่าแบบที่ลับฟันนะคะนี่ของไวไลน์นะคือของไวไลน์มีเยอะมากๆก็แบ่งมาให้น้องด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นไม้ไผ่หวานนะคะ sweetened bamboo นั่นเองเขาจะชอบแทะนะคะทุกคนแทะจนแบบไม่เหลืออะไรเลยอะไม้แอปเปิลนะคะก็ดีใจมากที่สามารถแชร์ด้วยกันได้นะคะแล้วก็อีกอย่างที่มีก็คือกระเบื้องนะคะทุกคนลายนี้น่ารักมากลาย terrazzo นะคะชาชอบมากคือบ้านลิงของชาใช้กระเบื้องลายนี้แล้วมันมีเศษเหลือเยอะมากๆนะคะชาก็เสียดายก็เลยให้พี่เขาตัดเป็นสิบคูณสิบอันนี้ก็มีเยอะนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะอันนี้ชาก็จะไว้ในบ้านอนาคินนะคะเพราะว่าเขาจะชอบพื้นที่เย็นๆใช่ไหมเขาก็จะไปนอนบนกระเบื้องแบบนี้เลยแล้วลายก็แบบ กิ๊บเก๋มาก โอเคทุกคนนั่นก็คือของทั้งหมดที่ชามีตอนนี้นะคะเราก็ยังไม่แน่ใจจะแต่งเป็นแนวไหนนะคะแต่ว่าเราจะต้องแกะเอ่อพวกกระดาษพวกนี้ออกก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งกรงกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอนาคินจะมาตอนเย็นนะคะต้องรีบแต่งกรงแล้วก็เดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกด้วยอ่ะมีเวลาน้อยนะโอเคตอนนี้นะคะชาก็ทำความสะอาดกรงเรียบร้อยก็คือใช้ผ้าเปียกแอนตี้แบคทีเรียเช็ดให้สะอาดนะคะซึ่งแกะหมดแล้วคือตอนนี้เหมือนไม่มีกรงอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันใสมากนะคะคือ see-through ทุกอย่างเลยอะโอเคทุกคนชาจะเอาจักรนะคะติดเข้าไปก่อนเลยอย่างแรกจะได้ดูแบบเป็นบ้านของอนาคินแล้วนะคะชาก็จะไม่ใช้ถาดชาก็จะติดกับในนี้เลยนะเอาไว้ด้านนี้ดีกว่าติดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนหมุนแบบลื่นมากๆนะคะแล้วก็ไม่มีเสียงเลยดูดิหมุนแบบฟรีมากๆเลยอะแล้วชาก็จะเอาชั้นอันนี้นะคะติดไว้ตรงนี้เลยนะจะได้เขาเข้าไปในนั้นได้นะคะไม่เอาดีกว่าเลื่อนมานี่ดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นไม้สะพานที่ชาจะแบ่งแยกนะคะแต่ว่ามันมีน็อตพวกนี้เดี๋ยวชาจะต้องดึงออกก่อนขอลองวางก่อนนะชายังไม่ชอบตรงนี้ชาคิดว่ามันกินพื้นที่ข้างหลังเยอะเกินไปนะคะเดี๋ยวชาจะลองย้ายมาฝั่งนี้ นี่ขยับอันนี้มานี่ก่อนนะคะมันต้องมีโซนที่เขาเอาไว้ขุดด้วยทุกคนชาไม่ชอบอันนี้เลยอันนี้ชาทำอะไรกับมันไม่ได้แต่อันนี้ชากดลงไปได้นะคะเดี๋ยวจะซ่อนไว้ข้างหลังก็ดูพอได้นะทุกคนมันดูใสๆเนาะเห็นข้างหลังชัดกว่าอีกอะอันนี้ก็คือโถห้องน้ำนะคะทุกคนชาก็จะเอาไว้ในคอกเอาไว้ตรงนี้เลยมันก็จะเอียงๆนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ชาว่าจะวางบ้านเขาอันนี้นะคะแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะใส่รองกรงให้มันฟูๆนะแล้วก็เอานี้ครอบนะคะมันจะได้มีรองกรงข้างในเขาจะได้อยู่นุ่มๆนะคะส่วนนี้ก็คือถ้วยอาหารอนาคินนะคะดูสิมีชื่ออนาคินด้วยนะถ้วยอาหารคิดว่าอยากจะวางข้างบนอะไรแบบนี้นะคะมันจะได้ไม่ตกลงมาให้มันแบบชนมุมไปเลยอะนี่นะคะทุกคนตอนนี้ชาก็ย้ายกรงอนาคินเนี่ยมาไว้ในที่ที่ชาอยากให้เขาอยู่แล้วนะคะก็ชั้นล่างก็จะเป็นของไวไลท์กับอนาคินปนกันเลยนะคะเพราะว่าชาชาเนี่ยจำได้ว่าอันไหนเป็นของใครเดี๋ยวชาจะเอารูปอนาคินเนี่ยมาติดเพิ่มด้วยนะคะเอานำไว้ตรงนี้ไม่งั้นอันนี้นะจะเอาไว้ในบ้านเลยทุกคนให้มีทั้งฟูๆแล้วก็เย็นๆเลยนะคะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะคะแล้วก็ผสมกับตัวนี้นะคะใส่ไปในคอกเขาก่อนเลย นี่นะคะทุกคนโฉมหน้าของบ้านอนาคิน อันนี้ก็จะเป็นจักรนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยคือ aspen นะคะ คือไม่มีฝุ่นเลยจริงๆนะชาไม่รู้สึกถึงฝุ่นเลยเพราะว่าชาชาเป็นภูมิแพ้ถ้ามีฝุ่นหนักมากๆชาจะรู้สึกแล้วนะคะชาชาก็ปูไว้ประมาณนี้นะคะ ก็พยายามปูให้มันหนาๆนะคะ อาจจะหนากว่านี้อีกนิดนึงเดี๋ยวจะมาเติมนะคะ แล้วก็ในคอกนี้นะคะก็จะมี coco peat นะคะ แล้วก็ผสมกับ soft cork granule นะคะ แล้วก็ในนี้เนี่ยก็จะเป็นทรายนะคะทรายอาบน้ำนั่นเองนะไม่แน่ใจน้อยไปไหมนะคะเดี๋ยวอาจจะเติมเพิ่ม ส่วนในบ้านเซรามิกนะคะชาก็วางแผ่นกระเบื้องไว้ด้วยนะคะ ก็คือแบบให้เขาเข้าไปอยู่ก็คือเย็นเลยอะส่วนฝั่งนี้ที่มีชั้นนะคะ เป็นชั้นสองแล้วก็มีบันไดเขาสามารถขึ้นไปได้นะคะ ชั้นนี้มันมีรูทุกคนเห็นปะคือเขาสามารถเข้าไปได้นะคะชาชาก็ใส่เป็น soft bedding อีกตัวหนึ่งที่ได้มานะคะ ตัวนี้ก็จะผสม cork and aspen เลยนะคะ และชาก็ใส่ green moss ไว้ด้านนี้นะคะ จะได้ดูเป็นป่าป่าเผื่อเขาอยากจะขุดหรืออะไรก็ตามแต่นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีของแต่งเพิ่มนะคะ ขอไปศึกษาก่อน ดูแบบธรรมชาติมากนะคะ ทุกคนจัดบ้านเสร็จแล้วนะคะ สรุปว่าชาชาไม่ได้ไปเอาน้องนะ เพราะว่าชาไปทำธุระก็เลยไปไม่ทันก็เลยให้ Grab มานะคะ ให้น้องเนี่ยนั่งรถมาเลยนะคะ พี่เขาก็ดูงงๆนะ พี่เขาใส่ถุงมือแบบสะอาดเรียบร้อยมากๆนะคะ แล้วก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เจ้าอนาคินไหนมาดูหน้าสิพี่เขาบอกว่าพยายามอย่าจับเขาเยอะนะคะ เพราะว่าเขายังไม่คุ้นชินให้เขาเนี่ยคุ้นชินกับบ้านก่อนสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็จะเหมือนไวไลเลยเราก็จะให้เขาอยู่ในบ้านให้คุ้นชินกับบ้านแล้วก็ค่อยๆ ให้ขนมเขาหรือว่าแบบว่าให้เขาชินกลิ่นเรานะคะเฮ้ยฮัลโหลอนาคินโอ้อนาคินหลับอยู่ทุกคนเขาหลับอยู่อนาคินครับอนาคินง่วงมากเลยทุกคนโอเคนะคะ เรายังรีวิวอะไรไม่ได้มากเพราะน้องไม่มองกล้องเลยเออหน้าแบบง่วงมากนะคะโอเคเราจะให้อนาคินไปเข้าบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยรีวิวน้องแล้วกัน อนาคินเข้าบ้านแล้ว welcome home นะคะ หน้าตาตื่นเต้นเลยนะ ไม่ง่วงแล้ว เพราะว่าอยากจะสำรวจทุกอย่างนะคะ นี่ก็คืออนาคินนะคะ เห็นไหมเขามีแว่นที่ตาด้วยทุกคนก็จะเป็นแบบขาวๆนะคะ แล้วก็อนาคินก็เป็น Syrian hamster นะคะ ก็คือใจแอนนั่นเองนะคะ เป็นพันธุ์ยุโรปนะคะ ก็คือเอาหนีไปไหนแล้ว น้องจะตัวใหญ่นะคะ แล้วฟอร์มแบบสวยมากๆ หูห่างกันนะคะ หน้าหมีหมีหน่อยอุ้ยดูก้นสิ เอ้าขึ้นจากเลยอนาคินเพิ่งตื่นนะอนาคินงงหรือเปล่าอนาคินก็เป็นพันธุ์ขนยาวนะคะ โอ้โหโอ้โหสำรวจสำรวจ ชอบไหม อุ๊ย เข้าไปแล้วล่าสุด มีหางด้วยทุกคน เขาทำอะไรอะทำความสะอาดตัวเองเหรอ เขาบอกว่าถ้าแฮมสเตอร์เนี่ยทำความสะอาดตัวเองแล้วแปลว่าเขาแบบชินแล้ว เดี๋ยวก่อน <laughs> เร็วไปไหมอะตะกี้น้องจะแหวกว่ายในป่าแล้วนะคะ น่ารักจังเลย สีแบบแนววายร้ายเลยอะสีเข้มๆนะคะ คือชาชอบสีแปลกๆไงแล้วก็อันนี้ก็คือแบบไม่ค่อยเห็นคนเลี้ยงนะคะอนาคินจะวิ่งแล้วจริงๆเหรอ วิ่งแล้วทุกคน วิ่งแล้ววิ่งแล้วเฮ้ยหางเป็นแบบนั้นเหรอไม่เคยเห็นเลยทุกคนเหมือนติ่งอะไรสักอย่างอะคือจักไม่มีเสียงเลยทุกคนดีมาก ลื่นมากนะคะ ลื่นจนอนาคินงง อุ้ยน่ารัก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแอบให้ดูนะคะนี่คือกรงของวายร้าย คือเราก็จะเห็นเขาชัดมากๆนะคะชา happy กับกรงใหม่มากๆ อย่างที่บอกนะคะก็คือชาออกแบบเองทุกอย่างเลย เราก็สามารถบอกได้เลยว่าอยากได้ตะแกรงตรงไหนอะคริลิกเป็นรูตรงไหน เวลาเปิดประตูคือง่ายมากทุกคนแค่บิดอันนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ แค่นี้นะคะก็สามารถเปิดได้เลยคือเหมือนกรงของอนาคินเลยนะคะ คือสะดวกมากๆ ล็อกนี้เลยวายย้ายวายย้ายมีน้องอยู่ข้างบนนะ ตอนนี้กรงวายร้ายก็เรียบๆนะคะ แต่เดี๋ยวชาจะรีวิวพร้อมของแต่งชุด Star Wars นะ จริงๆ มุมวายร้ายเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ในอีกคลิปหนึ่งสามารถย้อนไปดูได้ แต่ก็จะให้ดูที่เพิ่มมานะคะ ก็ สอง อันนี้คืออาหารของอนาคินนะคะ กล่องข้างล่างคือของวายร้าย ส่วนอันนี้ก็คือกระปุกอาหารของวายร้ายนะคะ แล้วก็อันนี้คือขนมอนาคิน กระปุกพวกนี้คือของวายร้ายหมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือขนมของอนาคินนะคะ ที่เราใส่กระปุกไป อันนี้ก็คือดอกแอปเปิลของวายร้ายนะคะ ใส่ในกระปุกใหม่คือมันสะดวกมากดูนะ เวลาเราโรยใช่ไหมเราก็แบบเทออกมาแค่นี้นะคะ มันก็จะไม่ออกแบบล้นเกินไปนะ พวกนี้ก็เป็นลิ้นชักนะคะ ก็จะมีทั้งขนมอนาคินกับวายร้ายปนกันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไม้ ไม้ไผ่หวานแล้วก็แอปเปิลนะคะ ไม้แอปเปิลที่ชาให้ดูคือ สอง อันนี้คือแบ่งกันได้ทั้ง สอง ตัวเลยนะคะ เพราะเขาเป็นสัตว์ฟันแทะเหมือนกัน ส่วนบนชั้นข้างๆนะคะ ก็จะเป็นของที่เป็นแบบเหมือน supply นะคะ ก็คืออันนี้เป็นรองกรงต่างๆ ที่ชาใช้ไปแล้วนะคะ ก็จะเก็บในนี้แล้วก็จะมีพวกขนมนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ให้เขาเลยนะคะ แล้วก็จะมีทรายอาบน้ำของวายร้ายนะคะ จะไม่เหมือนกับของอนาคินนะ แล้วก็มีอาหารวายร้ายอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็สรุปตัวไม้หรือว่าสะพานอันเนี้ยที่มันมีแหลมๆมาชาก็เลยหักให้มันไปอยู่หลังบ้านเลยนะคะ เพราะว่าบ้านอันนี้ข้างหลังมันเป็นแบบแบนนะ ก็จะแบบทับไปได้เลยเขาจะได้ไม่ต้องเจอเออหมุดตัวนั้นนะคะ happy มากเลยทุกคนคืออนาคินเขาทำความสะอาดตัวเองด้วยนะคะ โอเคทุกคนไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวแต่ว่าเห็นทุก step เลยนะ ตั้งแต่รีวิวจนจัดกรงนะคะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะ อยากดูคอนเทนต์อะไร อุ้ยน่ารัก เกี่ยวกับใครหรือเอออะไรก็ตามนะคะ ก็บอกกับชานะ เดี๋ยวชาชาจัดให้นะคะ นี่ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะชื่ออนาคินเป็นผู้ชายนะคะ ก็ตอนนี้เดือนกว่าๆเองนะคะ ยังเด็กอยู่เลยนะคะ เขาบอกว่าแฮมสเตอร์อยู่ได้ สองถึงสาม ปีนะคะ สุขภาพเขาดีมากๆเนี่ยแบบ สี่ ปีก็มีเหมือนกันนะคะ แต่เราก็จะตั้งใจเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดนะคะ รวมถึงสัตว์ทุกตัวของชาด้วยนะสำหรับใครที่อยากเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็คิดดีๆนะคะ ว่าเราสามารถเลี้ยงเขาได้ไหมให้ชีวิตที่ดีกับเขาได้ไหมนะคะ แล้วก็ต้องคิดถึงหลายๆเรื่องด้วยนะคะ ค่าตัวหนึ่งอย่าง แต่ว่าค่าตัวมันไม่จบแค่นั้นนะคะ มันมีของที่เขาต้องใช้ ค่ารักษาพยาบาลอะไรพวกนี้นะคะ และยิ่งสัตว์ exotic หรือสัตว์แปลกที่ไม่ใช่หมาแมวเนี่ยก็จะราคาสูงขึ้นไปอีกนะคะ ลองคิดหลาย ๆ แง่มุมนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเลี้ยงนะคะ เหมือนนะชาคืออนาคินนี่คิดมานานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาดูเขานานมากๆ ไม่ได้แบบซื้อทันทีที่แบบอยากได้นะคะ แล้วก็ศึกษาเยอะมากๆ หมกมุ่นมากๆจริงๆนะคะ โอเค เอาอนาคินไม่ออกมาเลยอะน่าจะง่วงนอนนะคะ โอเค ไปแล้วนะ อย่าลืมกด subscribe นะ แล้วก็ตาม TikTok ไอ จี ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายอนาคินบ๊ายบายหน่อยเร็วอะ good night นะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปชาชา อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ระหว่างรอคลิปก็สามารถติดตาม TikTok และ ไอ จี ชาชาได้นะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวชาชาไปอ่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ